สวัสดีครับผมทักทายกันนะครับผมวันนี้ก็มีเสื้อสูบของนิสสันmarchนะครับผม นิสสันmarchนี่แจ้งว่า ไปปาดเสื้อแล้วไม่หายนะครับผมปาดเสื้อไม่หายเอ้ยโทษที ปาดฝาสูบนะครับไม่รื้อเสื้อมานะ ปาดเฉพาะฝา เอาไปใส่แล้วไม่จบนะครับผมสุดท้ายต้องได้ไปกลับไปรื้อเสื้อเอามาดูกันว่ามันจะโก่งจะทรุดไหมนะครับ นะวัดแล้วล่ะเห็นแล้วล่ะเห็นอาการแล้วแต่ว่าอยากให้ชมเฉยๆนะครับผม เดินช้าๆลงอีกนิดนะครับช่างเออนั่นแหละ ตัวนี้เป็นฝาอลูมิเนียมเอ้ยโทษทีเป็นเสื้อสูบอลูมิเนียมนะครับผม การปาดหน้าก็ต้องใช้มีดนะครับ เนี่ย อ่าเรามาดูเดินกลับไปเฉยนะช่างไม่ต้องลงนะ อันนี้ช่างเขาแตะมีดไป ประมาณเกือบครึ่งจุดนะครับแต่ไม่ถึงนะ เนี่ย ปัญหาเดิมๆนะครับผมมันจะทรุดระหว่างปอกนี่ครับผม นะ เนี่ย บางคนก็อันนี้ ปอกยังดีนะปอกยังดีแหวนยังดีแต่ว่าเกิดอาการทรุดโก่งนะครับ เกิดอาการทรุดโก่งก็เคยมีบางท่านถามกันเข้ามานะว่า อ่าผมไม่ทำปอกได้ไหมนะผมจะปาดอย่างเดียวนะครับ อันนี้ได้นะครับตอบว่าได้เพราะว่าผนังเสื้อผนังปอกนี่มันยังดีนะมันยังไม่หลวม แหวนมันยัง ความห่างแหวนมันยังใช้ได้ได้ค่ามาตรฐานนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องคว้านไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนปอกอะไรก็ได้เราแค่ นะ อาจจะเสริมประเก็นหรือว่าปาดหัวลูกสูบถ้ามันเยอะนะก็ต้องปาดหัวลูกสูบออกไม่ต้องทำปอกนะครับ ก็เปลี่ยนประเก็น ก็ใช้ได้นะครับผม นะแต่ว่าส่วนมากที่ช่างเขามาทำเนี่ยเขาอยากจบงานทีเดียวไงครับผม เขาก็เลยแนะนำให้ทำปอกทำลูกทำ ควบคู่กันไปนะครับ แต่ถ้าใครเป็นเจ้าของรถอยากทำเองนะครับอยากลองวิชาเองก็ อ่าไม่ต้องไม่ต้องคว้านสวมปอกก็ได้ถ้าว่าคิดว่าลูกแหวนเรายังดีรถไม่มีควันขาวอย่างเงี้ยก็ ก็ได้นะครับผม เอาโอเคเลยตัดเลยช่าง อ่าครับผมก็ให้ชมพอเป็นแนวทางนะครับผม เห็นแล้วล่ะนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ